สวัสดีค่ะคุณครูชวลิต ดิฉันนะคะ นางสาวเขมิกาเกิดรัตน์ค่ะ ห้องม ห้าทับหก เลขที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ วันนี้ดิฉันนะคะจะมานำเสนอความรู้ประกอบกับอินโฟกราฟิกค่ะ อินโฟกราฟิกที่ดิฉันได้ค้นคว้ามานะคะ อยู่ในหัวข้อเรื่องบ่อเกิดของศาสนาค่ะ สาเหตุอย่างแรกของการเกิดศาสนานะคะ คือเหตุเกิดจากความไม่รู้ค่ะ มนุษย์เรานะคะมีความไม่รู้ไม่เข้าใจในหลักของธรรมชาติค่ะ หรือว่ากฎของธรรมชาตินั่นเองนะคะ มนุษย์นะคะจึงเกิดความคิด และมนุษย์ได้หาคำตอบในสิ่งที่ตัวเองไม่รู้นะคะ และมนุษย์ได้คำตอบแล้วเชื่อว่ามีผู้สร้างในธรรมชาติค่ะ และมนุษย์นะคะยังขอบคุณเทพเจ้าที่สร้างธรรมชาติขึ้นมาให้กับพวกเขาค่ะ ตัวอย่างนะคะ มีผู้คนมากมายค่ะ ได้เห็นรูปร่างของต้นไม้หรือว่าภูเขาที่อยู่ตามธรรมชาติเนี่ย มีรูปร่างที่ผิดแปลกไปจากเดิมค่ะ และมนุษย์นะคะยังเชื่ออีกว่าต้นไม้หรือว่าภูเขาเหล่านั้นเนี่ย มีเทพเจ้าสิงสถิตอยู่ในภูเขาต้นไม้เหล่านั้นค่ะ แล้วก็พากันกราบไหว้บูชาและนับถือค่ะ สาเหตุอย่างที่สองนะคะ เหตุเกิดจากความกลัวค่ะ มนุษย์เรานะคะสามารถที่จะเกิดความกลัวได้ตามปกติตามสัญชาตญาณของตัวเองอยู่แล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกลัวในสิ่งที่ตัวเองคิดนะคะ หรือว่ากลัวในภัยของธรรมชาตินั่นเองค่ะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นกลัวว่าตัวเองเนี่ยจะได้รับอันตรายต่างๆจากสิ่งรอบข้างค่ะ มนุษย์นะคะจึงเกิดความคิดว่าตนเองเนี่ยไม่สามารถนิ่งนอนใจแล้วอยู่เฉยๆ แล้วเผชิญหน้ากับความกลัวนั้นได้ค่ะ มนุษย์นะคะต้องทำทุกวิถีทางนะคะ ให้ตนเองเนี่ยปลอดภัยและสบายใจค่ะ จึงเกิดการบูชาต่างๆขึ้นมานะคะ การบูชาเนี้ยจะเกิดขึ้นต่อเมื่อสมมุติว่ามีเกิดภัยธรรมชาติขึ้นมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วม หรือว่าฝนตกหนักไม่หยุดนะคะ หรือว่าฟ้าผ่าฟ้าแลบฟ้าร้องต่างๆนะคะ มนุษย์เนี่ยก็จะขอให้เทพเจ้าแห่งดินฟ้าอากาศ หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ย บูชาเพื่อที่จะทำให้ไม่เกิดภัยธรรมชาตินี้ขึ้นค่ะ เพราะว่าเพื่อความสบายใจของตนเองและความปลอดภัยของตนเองค่ะ สาเหตุอย่างที่สามนะคะ เหตุเกิดจากความภักดีของมนุษย์ค่ะ มนุษย์นะคะ เกิดความเชื่อว่าสิ่งนั้นเนี่ยมีอำนาจเหนือกว่ามนุษย์ค่ะ มนุษย์นะคะเชื่อและยอมถ่อมตนเอง ให้ตัวเองเนี่ยมีอำนาจน้อยกว่าธรรมชาติเหล่านั้น หรือว่าสิ่งที่อยู่เหนือกว่าธรรมชาติค่ะ ที่ตนเองสร้างขึ้นมานะคะ และมนุษย์นะคะยังเชื่ออีกว่าสิ่งที่ตัวเองเลื่อมใส สิ่งที่ตัวเองศรัทธาเนี่ยจะอำนวยความประโยชน์ให้ และจะทำให้เกิดศาสนาประเภทอเทวานิยมค่ะ ศาสนาประเภทอเทวานิยมนะคะ คือศาสนาคริสต์ค่ะ ศาสนาอิสลาม ศาสนายิว และศาสนาอีกมากมายนะคะ ที่อยู่บนโลกใบนี้ค่ะ การแสดงความเคารพของศาสนาประเภทอเทวานิยมเนี่ยมีมากมายหลายอย่างมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกล่าวคำสรรเสริญนะคะ ปฏิบัติตามคำสอนของศาสนา การกราบไหว้บูชานะคะ หรือว่าการเคารพทางวาจาค่ะ และยังมีอีกมากมายนะคะ ที่เป็นการแสดงความเคารพอีกต่างๆค่ะ ค่ะ วันนี้ดิฉันนะคะ ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ